เต็มที่แล้วครับลูกค้า อากาศร้อนมากครับผมพ่นแลกเกอร์ยากขั้นสุดครับ วันหนึ่งสามารถจบชิ้นงานได้น้อยชิ้นครับ อาจจะทำให้จัดส่งไม่ทันกับความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผม คัดทิ้งก็ต้องคัดทิ้งครับ ต้องส่งชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบให้ลูกค้าให้ได้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่รีบร้อนนะครับ ก็ สามารถลองดูที่อื่นก่อนได้ ครับผมเพราะว่า ของเราผลิตไม่ทันจริงๆ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดรอได้ แล้วอยากได้สินค้าที่มีคุณภาพผ่านการ QC ให้ทุกขั้นตอนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับที่ 9928 สำหรับวันนี้ โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ 9928 ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนของลูกค้าทุกท่านครับผม
เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร